สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะพามาเที่ยว นะคะมากราบไหว้สักการะแล้วก็ปิดทอง หลวงพ่อบ้านแหลมค่ะ ที่วัดเพชรสมุทรวรวิหารนะคะ แม่กลองสมุทรสงครามค่ะ หลวงพ่อบ้านแหลมนี่ค่ะเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมืองของ ชาวแม่กลองสมุทรสงครามค่ะและก็เป็นที่นับถือนะคะ ของประชาชนทั่วประเทศไทยค่ะ จะมีผู้คนนะคะหลั่งไหลมากราบไหว้หลวงพ่อบ้านแหลมนี่ เยอะแยะมากค่ะโดยเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์ วัดเพชรสมุทรวรวิหารนี่ค่ะเป็นวัดใหญ่ค่ะ ที่มีเจดีย์นะคะตั้งสร้างเล็กๆเนี่ยเยอะแยะมากมายนะคะหลายเจดีย์เลย แต่ยะพรก็ไม่ได้ไปดูใกล้ๆนะคะก็เดินผ่านเฉยๆแล้วก็มีโบสถ์มีวิหาร มีศาลามีอาคารเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ยะพรก็กำลังเดินไปนะคะเขามีทางเข้านะคะให้เข้าทางเดียวค่ะ ที่วัดเพชรสมุทรวรวิหารนะคะ เราก็จะเดินเข้าไปนมัสการหลวงพ่อบ้านแหลมค่ะ เขาก็มีที่จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ส่วนมากตามวัดก็จะมีที่จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนนะคะแล้วก็มีทองให้เราได้ บูบูนำไปบูชาค่ะกราบไหว้แล้วเขาก็จะมีตู้บริจาคอย่างเดียวนะคะให้เราเอาสตางค์เนี่ยใส่ไปในตู้บริจาคค่ะ ถ้าเกิดใครไม่มีเอ่อแบงค์นะคะก็แลกได้ค่ะเขาก็จะมี แลก ทางวัดเขาจะมีจัดให้เราแลกได้นะคะ เพราะบางทีเรามีแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยเนี่ยเราก็ แล้วก็ไม่บางคนก็ไม่ได้ทำขนาดนั้นนะคะทำยี่สิบบาทสี่สิบบาทอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีแบงค์ยี่สิบเข้าไป แล้วเราก็จะไปไหว้ค่ะมีการเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ หลวงพ่อบ้านแหลมนี่นะคะ ในวัดเขาของวัดเพชรสมุทรวรวิหารนี่ก็จะจัดสร้างนะคะพระพุทธรูปแล้วก็พระเกจิอาจารย์นะคะหลายองค์พระพุทธรูปก็มีทั้งนั่งนะคะมีทั้งยืน นะคะให้เราได้ปิดทองแล้วก็ทำบุญนะคะ แล้วแต่ศรัทธาค่ะแล้วก็มีสิ่งก่อสร้างที่ สร้างเอาไว้นะคะ มีเจดีย์ที่สร้างเอาไว้ย่อๆก็มีนะคะแต่ยะพรไม่ได้เดินอ่านดูนะคะแค่ไหว้ตั้งใจที่จะไปไหว้หลวงพ่อวัดบ้านแหลมอย่างเดียวค่ะ ถ้าหากท่านผู้ใดที่สนใจจะมานมัสการหลวงพ่อบ้านแหลมที่วัด เพชรสมุทรวรวิหารนะคะ ก็ให้ Google พามาได้เลยค่ะ มาไม่ยากเลยย่าพรก็เพิ่งจะมาครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งแรกค่ะ ก็ให้ Google พามาเหมือนกันค่ะ หลวงพ่อบ้านแหลมนี่ต้องขึ้นมานะคะ มีทางขึ้นมีบันไดขึ้นมา ก็จะบิดสถานไว้ข้างด้านบนค่ะ หน่อยหนึ่งมีสะพานนะคะ ขึ้นมาหน่อยๆ มีบันไดขึ้นมา แล้วเราก็มาปิดทองค่ะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมแล้วก็ท่านก็จะยืนนะคะ แล้วก็มีอุ้มบาทนี่แหละค่ะ แล้วก็จะปิดทองบาทกัน ถ้าเกิดใครมาแล้วนะคะ ก็จะได้ ความปลาบปลื้มใจนะคะ แล้วก็ได้บุญกลับบ้านมีความสุขที่ได้มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คู่บ้านคู่เมืองของ เอ่อแม่กลองสมุทรสงครามค่ะ ย่าพรก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ้างนะคะ สวัสดีค่ะ